สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สถานการณ์ สถานการณ์ของ SET นะครับ ในวันนี้นั้นราคาก็ยังคงยืนอยู่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าจุดได้นะครับ โดยนะครับตอนนี้ราคาของ SET แม้จะติดลบนะครับ ติดลบไป หนึ่งจุดสามหนึ่ง จุดนะครับ ยืนอยู่ที่ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าจุดสองเจ็ด จุดนะครับ รักษา ความ ขึ้นมาของ SET ได้นะครับ ตลาด เอ็ม เอ ไอ ก็ ยังสีเขียวนะครับ บวกอยู่ สองจุดไอ ศูนย์จุดสองหนึ่ง จุดนะครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบจุดแปดหก จุดนะครับ ยังคงรักษาความสีเขียวอยู่ต่อไป นั่นหมายความว่าในช่วงบ่าย ที่ตลาดจะเปิดนี้ก็อาจจะมีโอกาสที่ราคา เขียวขึ้นมาบ้างก็ได้สำหรับ SET นะครับ ทีนี้เราไปดูนะครับว่า ในการที่เราจะเก็งกำไรจากนักลงทุนนำเม็ดเงินเข้ามา ในห้าอันดับนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับ โดยตัวแรกก็ยังคงเป็น เค ที ซี นะครับ เค ที ซี ทำไมถึงมีเม็ดเงินเข้ามามากและลงทุนเยอะนะครับ วันนี้มีเม็ดเงินเข้ามา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดแปดหนึ่ง million นะครับ โดยนะครับราคาบวกขึ้นไป หนึ่งจุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับ มาอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า บาทนะครับ สามเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็เขาก็ติดลบไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ก็เคยเจอ force sell เข้าไปนะครับสำหรับ เค ที ซี นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า หนึ่ง วีคที่ผ่านมาบวกขึ้นมา สิบสองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ พี อี อยู่ที่ เก้าจุดห้าห้า เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส กำไรสุทธิที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง สตางค์ แล้วเคยมีการปันผลที่ หนึ่งจุดสามสอง บาทนะครับ ก็คือตัวนี้ ล่าสุดนะครับ มีผลการประกอบการออกมาดูเหมือนว่าจะ ทำกำไรลดลงเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ราคาดูเหมือนว่านะครับกำลังจะพุ่งไปในทิศทางหนึ่งทิศทางใด แต่ว่าดูจากจังหวะแล้วนะครับ ราคาค่อนข้างที่จะพุ่งขึ้นนะครับ เพราะอะไรครับ ราคากำลังเลือกข้างขาขึ้นนะครับ เมื่อ Bollinger Band นะครับ เมื่อ Bollinger Band บีบเข้ามาหากันนะครับ เขาบีบเข้ามาหากัน แล้วราคาเลือกข้างขาขึ้น ยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band แสดงว่าราคาจะ sideway ขึ้นไปนะครับ เรา เห็นจากตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่าน ติดตามการวิเคราะห์ของ ลุงเล่นหุ้นนะครับ หรือลุงเทรดหุ้นนี่นะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band บีบเข้ามาหากันนะครับ แล้วราคาเลือกข้างนะครับ ราคาเลือกข้างขาขึ้น ราคาจะพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ ส่วนถ้าราคาเลือกข้างขาลง ราคาจะย่อลงแรง แต่ว่าเราจะต้องดู indicator ต่างๆของหุ้นประกอบไปด้วยนะครับ เช่น อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี Sideway up ขึ้นไป โอ วี Sideway up ขึ้นไป แสดงว่าราคายังคงจะต้อง sideway ขึ้นไปนะครับ แล้วแนวรับของเราก็คือตรงเส้นกึ่งกลางพอดีนะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญมันจะต้องพุ่งผ่านเส้นนี้ไปก่อนนะครับ ก็คือเอาเส้นเส้นเทรดมาลากไว้ตรงนี้เลยนะครับ จะต้องผ่านเส้นด้านบนของกรอบ linear regression ขึ้นไปได้ มันถึงจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปต่อที่เส้นสองร้อยวันนั่นเองนะอันนี้ก็เป็น basic ให้ท่านได้รับทราบแล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถัดมานะครับ เราดู เค ที ซี ไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถัดมาก็คือตัว เอ็ม ที ซี นะครับ เค ที ซี เอ็ม ที ซี นะครับ มีแต่ ที ซี ทั้งสั้นทั้งนั้นเลยนะครับ เมืองไทย Leasing นะครับ เมืองไทย Capital นะครับ เมืองไทยวันนี้มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น หกสิบสี่จุดหกเจ็ด million นะครับ โดยบวกขึ้นไป สอง จุดอ่าโดยโดยบวกขึ้นไป หนึ่ง บาทนะครับ ราคามาอยู่ที่ สามสิบเก้า บาทนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาลบบวกขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง week ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สรุปคือบวกไป ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง เพราะว่า สาม เดือนกับ หนึ่ง เดือนลบบวกลบได้เสมอตัวนะครับ พี อี อยู่ที่ สิบสามจุดสามสอง เท่านะครับ มีอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดสองห้า สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นกราฟนะครับจะเป็นตัวบ่งบอกให้ว่ากำลังจะค่อยๆทำกำไรขึ้นไปนะครับ จังหวะนี้จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปใกล้ๆเส้นสองร้อยวัน โดยแนวรับล่าสุดอยู่ที่ สามสิบเก้า บาท ส่วนแนวต้านถ้าสามารถผ่านแนวต้านตรงนี้ไปได้คือเส้นกรอบด้านบนของ Linear Regression ผ่าน สามสิบเก้าจุดหกสี่ ไปได้ก็จะไปที่เส้นสองร้อยวันคือ สี่สิบสี่จุดหกสอง บาทนั่นเองนะครับดูกันง่ายๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นจังหวะขาขึ้นโดยยืนยันจาก Parabolic สาร์นะครับ เป็นขาขึ้น แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้น โอ วี วี Sideway up ขึ้นไปนะครับ โดย อาร์ เอส ไอ นั้นยืนอยู่ที่ ห้าสิบหก ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างชัดเจนราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ ตัวที่ สาม ก็คือ SAWAD นะครับ SAWAD วันนี้มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้นนะครับ ห้าสิบหกจุดห้าห้า million นะครับ โดยนะครับบวกขึ้นไป ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ บาทนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกทะลุขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็หนึ่ง week ที่ผ่านมาก็ยังคงบวกตั้ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ พี อี อยู่ที่ หกจุดสามห้า เท่านะครับ พี อี ไม่เยอะนะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ สตางค์สลับสวัสดิ์นะครับ SAWAD นั้นราคายังคง sideway ขึ้นมาและทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับโดยยืนยันเป็นขาขึ้น แม้ว่ามี volume เพียง เล็กน้อยนะครับมี volume เข้า สิบสี่จุด หกเก้า million นะครับแต่ว่า อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี วัด sideway up ขึ้นไป โอ วี sideway up ขึ้นไป แล้วก็ยืนยันเป็นขาขึ้นด้วย Parabolic สาร์ อยู่ด้านล่างของราคานั่นเอง เพราะฉะนั้นราคาตอนนี้จะค่อยๆ sideway ออกด้านข้าง เพื่อดึงกรอบ linear regression ให้ชี้ชันขึ้นไป แล้วก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันในที่สุดในอีก สอง เดือนข้างหน้านี้เองนะครับสำหรับ SAWAD นะครับ ถ้าเขาเป็นแนวขาขึ้นเขาก็ค่อยๆ เปลี่ยนแนวโน้มของกรอบ linear regression แล้วก็ราคาก็ sideway up ขึ้นไปนะครับ อันนี้มองการไกลมองระยะการไกลนะครับกำลังจะกลับมานะครับ ถัดมานะครับคือ ที ที บี นะครับ ที ที บี ล่าสุดบวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า สตางค์นั่นเองนะครับ แล้วก็ราคาบวกขึ้นมานะครับ เท่ากันทั้งหมดนะครับ สาม เดือน หนึ่ง เดือน หนึ่ง สัปดาห์ ห้าสิบ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดย พี อี นะครับ โดย พี อี นั้นก็ บวกอยู่ แปดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ มีมี yield ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด สตางค์ ไปดูจังหวะนี้ก็เหมือนกับว่าราคาพุ่งยืนเหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ ราคาเป็นขาขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับ สามารถยืนเหนือเส้นสองร้อยวันขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่า volume เป็น volume ขาขาออกนะครับ ออกอยู่ สองร้อยสิบห้าจุดห้าศูนย์ million นะครับ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี sideway ไปทางด้านข้าง โอ วี sideway ไปทางด้านข้าง แล้วก็ Parabolic สาร์ อยู่ด้านบน เพราะฉะนั้น ตัวนี้นะครับ ถ้าราคายังคง พุ่งขึ้นต่อและไปต่อเนื่องราคาจะพุ่งขึ้นไปที่เส้นกรอบ Linear Regression ด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็คือแนวรับอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะครับ อยู่เหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ แล้วก็มีเส้นสองร้อยวันเป็นแนวต้านอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นราคาตอนนี้ก็จะเด้งกลับขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็เก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ แต่ว่าถ้าท่านอยากจะ ตั้งต้องตั้ง cut loss นะครับ ยังไงต้องตั้ง cut loss ป้องกัน หลักกำไรนะครับ ก็อาจจะต้องตั้งที่เส้น Bollinger Band ด้านล่างนะครับ ที่ราคาสัก หนึ่งจุดแปดหก นะครับ หนึ่งจุดแปดหก สตางค์นั่นเองนะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่ร่วงลงมาเราก็ยังทนถือให้ราคาวิ่งขึ้นไปที่กรอบ Linear Regression ด้านบนที่ราคา หนึ่งจุดเก้าแปด บาทนั่นเองนะครับ หนึ่งจุดเก้าแปด นะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับที่มีเม็ดเงินเข้ามานะครับเป็นอันดับ ห้า ก็คือ บี บี แอล นะครับ โดยมีเม็ดเงินเข้าไป สามสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ million นะครับ ราคาไม่บวกไม่ลบนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง จุดห้าศูนย์ บาทนะครับ โดยนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง week ล่าสุดนะครับลบไป หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดห้า เท่านะครับ มี yield ที่ ห้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ หกจุดหกหนึ่ง สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ หกจุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับ ถือว่ามาได้สวยงามนะครับสำหรับ บี บี แอล นะครับ จังหวะก็ยังคงชะลอตัวนะครับ กำลังตัดสินใจว่าจะพุ่งขึ้นต่อหรือย่อตัวต่อ แต่ว่า ตัวนี้นะครับต้องดูผลการดำเนินงาน เอฟ สี่สิบห้า นะครับ เพราะว่าราคากำลัง หยุดชะงักรอราคาการตัดสินใจของผลการดำเนินงาน เอฟ สี่สิบห้า ถ้าผลออกมาดีรายงานออกมาดี กำไรไม่ย่อลงมาเหมือนตัวอื่นนะครับ เหมือนหุ้นตัวอื่น เหมือนเหมือนธนาคารตัวอื่นนะครับ ตัวอื่นๆนี้ธนาคารราคา หลังจากประกาศผลงบประกาศงบประกาศผลออกมา ราคาย่อลงมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้ราคายังคงพุ่งขึ้นไปต่อราคาก็จะพุ่งขึ้นไปต่อ แต่ถ้าราคาย่อลงมาราคาก็จะ sideway ไปด้านข้างนั่นเองนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ เห็นเห็นได้จากจุดแรกก็คือ volume นะครับเป็น volume ออกเสียส่วนใหญ่นะครับ มี volume เพียง สามจุดห้าห้า million อาร์ เอส ไอ Sideway ด้านข้างอยู่ที่ ห้าสิบ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ต่ำกว่าเส้น Signal แต่ว่ายืนเหนือเส้น Zero นะครับ แล้วก็ โอ วี Sideway ด้านข้าง แต่ว่ายังคงนะครับกำลังตัดสินใจอยู่จะไปในทิศทางใดเพราะ Parabolic สาร์รองรับราคาอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาเป็น doji นะครับ ราคาตอนนี้เป็น doji ซึ่ง doji นี้บ่งบอกว่าจะเลือกข้างพุ่งขึ้นไปข้างบนก็ได้ จะพุ่งลงข้างล่างก็ได้นะครับ แล้วก็ราคายืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band แบบนี้แสดงว่าราคาจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นแนวต้านสูงสุดอยู่ที่เส้นสองร้อยวันนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหกสี่ สตางค์นั่นเองนะครับ ท่านก็ เห็นแนวโน้มเช่นนี้ท่านก็ จับเก็งกำไรได้ ในระยะสั้นๆได้นะครับสำหรับ บี บี แอล นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือหุ้น ห้า ตัวที่นำมานำ มาเรียบเรียงให้ท่านได้รับทราบกันสำหรับราคาในวันนี้ แม้ว่า ราคาแต่ละตัวนั้น มีเม็ดเงินเข้ามาแต่ก็หลักร้อย million นะครับหลัก โดยส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณสัก หกสิบ ลงมาถึง ห้าสิบ นะครับ คือถือว่าน้อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้ามีเม็ดเงินเข้ามาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ พี่น่าดูนะครับท่านนักลงทุนครับยังไงท่านก็ต้องใช้สติใช้สมาธิเยอะๆในการคำนวณนะครับ วันนี้อาจจะเป็นการขายเพื่อทำกำไรหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาพุ่งขึ้นไปแรงนะครับ ก็เตือนใจเตรียมตัวกันเอาไว้นะครับ ขอบพระคุณที่กรุณากดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็การสมัครสมาชิกเข้ามา ต้องขออภัยในสัปดาห์ที่แล้วไม่มีคลิปในวันเสาร์อาทิตย์ต้องกราบขอประทานอภัยอย่างสูง ไว้จะจัดให้ในสัปดาห์ถัดไปด้วยความเคารพ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ